เอาและกราบสวัสดีตวัดไม่ดีนะครับ ทุกคนนี้พบกับผม เอ็ม ที Max ต้นกล้านะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Castle Crashers นะครับผม โอเค แม่ใกล้จะจบแล้ว น่าจะจบ part นี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปดูกันเลยนะ loading โอ้ยมีหน้า loading ด้วยเฮ้ยปกติไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หน้าเมื่อกี้เลเวลยี่สิบสี่โอเคมาแล้ว เดี๋ยวขอเตรียมตัวอะไรสักหน่อยแล้วกัน ด้านบนนี้น่าจะมีร้านค้านะ วันนั้นเราก็แวะซื้อไปแล้วนี่ไง ร้านค้า หน้าหนาว หนาวแค่ไหนกัน มีตังค์เท่านี้ อันน้ำยาเราซื้อไปแล้ว อันนี้ก็เลย มีดพระบวก โอ้ยสี่ร้อยมาแพงมากเลย มีแต่ของแพง เรามีไอเทมอะไรบ้าง เรามีอันนี้ห้า อืม เอาไปเพิ่มไหม เอาไปเพิ่มหน่อยแล้วกัน อืม ไหนๆก็จะจบละ เห็นเป็นด่านสุดท้ายแล้ว โอเค ครบ นี่ด่านนี้ อุ้ยเอ้ย เพิ่มเสียงซะหน่อย โอ้ย มีกระดูก เป็นหมู่บ้านที่ถูกทำลายเหรอ อืม เอ้ย มีเพชร ตีได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห รู้สึกได้ถึงความอันตรายยังไงไม่รู้ เออจ้า โอ้โห comeback กันมันหมดเลยแล้วนั่นอะไรอ่ะ หัวกล่อง กล่องช่าง ถือที่ทาสีด้วย แล้วก็จับเจ้าหญิงสีม่วง ลอยขึ้นไปแล้ว เกาะลอยฟ้างั้นเลย เอาแล้วจะตามไปไงวะ อืมพุ่งไปอย่างงี้เลย ว้าว เฮ้ย หลบสิ่งกีดขวาง เย้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย อุกกาบาต เฮ้ย ลายตา เฮ้ย แม่งโคตรลายตาเลย เฮ้ย เฮ้ย เอื้อ อืม เฮ้ย โอ้ย อย่าโดน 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 ซิกแซก อืม เอ้ย ชนอันนี้เป็นไรไหม ไม่ ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเค เอ้ย อ่า เรามีพลังไฟไง เราสามารถใช้ไฟในการบู๊ตัวเองขึ้นมา โอ้โห power up แล้วเหรอ อย่างนี้ดีเอง นี่ไง พลัง power up แล้ว เผาเก้าอี้เลย อืม ที่นี่คือที่ไหน เฮ้ย ลอย เฮ้ย อยู่นอกชั้นบรรยากาศเหรอ อืม นี่ ตัวอะไร ตัวลัทธิเหรอ ลัทธิใหม่ อุ้ย พลังอะไรเนี่ย โย อืม หลบได้หมดนะ อืม อืม บางมากเลยพวกแกอะ นี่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  damage แรงมาก อืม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 เฮ้ย level up เลยเฮ้ย เฮ้ยบ้านบ้าน เศษบ้านลอย อันนี้คืออะไรแท่นบันไดขึ้นไปไม่ได้ มีเอ้ย ไม่ให้ตีหรอกหน้าเราต้องเล่น safe safe นี่ด่านท้ายแล้ว เย้ย ไอ้พวกนี้มันหน้าตาคล้ายๆกับไอ้ตัวที่มันขโมยอันนี้ไม่ไปไม่ใช่ไอ้เพชร อืมขโมยสะสมเพชรเด้อเออสะสมให้ให้ครบห้าอัน อือหือ เฮ้ยมันคุ้นๆนะ Infinity Stone ไงมาสะสมอะไรแถวนี้ ต้องเอาคืนให้ได้ ไม่งั้นประชากรของโลกจะหายไปครึ่งหนึ่ง เอื้อ เฮ้ยอย่ายืนกระจายกันสิไม่รู้จะตีตัวไหนก่อนโอเค เฮ้ยแล้วแต่เลยทีละตัวก็ได้เออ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  โดนตัวไหนก็เอาตัวนั้นอะอืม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  เฮ้ยกระโดดหลบได้เป็นไงเป็นไง อืมเป็นไงโอ้ย โอ้ยอือหือแดดหลบอืม เออนี่นี่นี่อ่ะ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าหุยเลือดลดเยอะมากเลยนะ เอาร่างนี้มาใช้บ้างน่าจะดีนะเนี่ย โอเคมาแล้ว โอ้ยมีประตูให้เลือกสามอัน อันนี้มีรูอันนี้ไม่มีไปได้ไหม เอาไปถูกด้วย เฮ้ย ทาสีเหรอ โอ้ยช่างทาสีหวัดดี เงย เอื้อหู damage เท่าไหร่น่ะ เฮ้ยแล้วจะสู้มันยังไงวะเนี่ย เออแป๊บนึงนะธนู เฮ้ย เฮ้ย เราต้องห้ามโดนมันใช่ไหม เมื่อกี้โดนมันโคตรแรงเลยอะ เอื้อโอ้โห เข้าใจละเข้าใจละ อย่างนี้นี่เองเฮ้ยก็ไม่เห็นจะยากในตัวนี้แต่เพียงแค่ใช้เวลานานเฉยๆเอื้อ อืมเฮ้ย เย้ย เอ้ย อืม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 พอสักทีเถอะ พอสักทีเถอะ เอ้ย เฮ้ยเราหลบไม่ได้เลยเหรอ เราไม่สามารถเดาได้เลยว่าเลือดเท่าไหร่ เฮ้ยเราใช้เมจิกจัดการได้ไหม เอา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 กลับไปทำไมแล้ววาดเสร็จแล้ว อืมวาดคราวนี้หอยหอยอะไรเนี่ยหอยจมูก เฮ้ย เฮ้ยทำไมวาดหลายภาพฮะ อืม เอาล่างนี้สู้ได้ไหม โอ้ยโอ้ย เอ้ย มันโกงหรือเปล่าเนี่ย อืมธนูเราก็เบาด้วยดิ หมดหมดหมดคูลดาว เงยเงยเราจะสู้ยังไง เย้ยเย้ย เงย เอ้ยเย้ย เอ้ยไม่ตายสักที อืมอืมค่อยๆตี เอ้ย ชาติหนึ่งคงไม่เสร็จแล้ววันเนี้ย อืม เอ้ย อ๋อโอเคตายอยู่โอเคโอเค อะไรมา fire fire อะไรเท่านี้ เมินเลยเมินเลยเมินรูปภาพเอ้ยทำไม คราวนี้รูป อืมเมินเมินอืม อะไร fire อะไร อืม เย้ยเย้ยเย้ยหลบได้นะหลบได้อืมอืมอืม อ่าอ่าเอ้ยไม่ยากไม่ยากตัวนี้ เอ้ยเอ้ยอืมอืม เอ้ยเอ้ย โอเคมันเป็น สามดี อ่ะเอ้ยมันเป็น สองดี เราหลบได้ เย้ย อืมแล้วไปจิตมันจะกระจุกอยู่ตรงนั้นทำไมเล่า ออกมานี่เออ เออออกมานี่ เออออกมานี่ อยู่นอกนี่แหละอืม อืมพุ่งเลยจิ้มหลัง เออ โอ้ เอามาให้ทำไมตอนนี้วะ เลือดเต็มแล้วเนี่ย เฮ้ย ด้านหลังมีหนอนด้วย เฮ้ยได้ได้ item อืม ไม่ใช่ item ดิ มันเป็น ของมีมูลค่า โอเค ไปต่อ เออไปได้ไหม ง่าให้ขึ้นบันไดเหรอโอเคได้ อืมขึ้นขึ้นไปทางซ้ายโผล่ทางขวานี่ไง Infinity Stone เหรอ ขอตีแล้วกันนะ ตีได้ ไม่รู้ว่าตีไปทำไมแต่ตีได้ก็ขอตีแล้วกัน เออ อืมทำลายข้าวของก่อน ของศัตรูไม่สน ห้องนี้ก็ปิดตายซะด้วยน่าจะให้ตีแหละ เหลือหนึ่ง เอาเรียบร้อยตีทำลาย อ๋อแล้วก็ไปด่านสองโอ้โหมีสี่ด่านเลยเหรอ ว้าว ด่านต่อไปโอ้ยคุ้นๆว่ะไอตาเดียวแน่เลย ตาเดียวใช่ไหม นั่นโผล่มาจากลาวาแบบนี้ ยืดนะไอตาเดียวเจอกันอีกแล้ว อืมคราวนี้ถือโลงศพมาฟาด ฟาดไม่โดนนะดิอืม ฟาดไม่โดนนะดิอืมฟาดอืมอุ้ยอุ้ยพ่นไฟเหรอเอ้ยพลังเดียวกันเลยนะ อืมเอ้ยพลังไฟเหรออะไรเนี่ยมีลูกน้องด้วย โอ้โหโอ้โหเอ้ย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 เย้ยเอออืม อืมเอ้ยเออ เราจะทำไงเนี่ย สู้ตัวนี้เหรอ โอ้ยอืม เย้ยตีไม่โดนอ่ะดี เย้ยอืม เย้ยอืม เย้ยเยอะเออพ่นไฟเหรอ หลบหลบไงหลบไงหลบไง เอาอีกแล้ว เฮ้ย เออ โอ้ยโอ้ย อืมเฮ้ยมันมัน เฮ้ยถ้าเราไม่ตีมันจะกลับไหมวะ นี่ไงกระโดดทับลูกน้องตัวเองไปเลยไง เออกลับเข้าไป กลับเข้าโรงได้แล้ว ตีอืมไม่โดนนะดีตีไม่โดนนะดี ไม่โดนอะดี ไม่โดนเหรอ เย้ยเย้ยไฟ โอเค กระโดด อืมกระโดดมาเลย จึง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  อืมผีอะไรไร้สาระ เฮ้ยกลับเข้าโรงไปเถอะกลับเข้าไปเถอะ เฮ้ยเออกลับเข้าไปเลยนี่ตีก่อนกลับ อืม อ่ะตีไม่โดนตีไม่โดนนะดิตีไม่โดนนะดิอืมเอาตีไม่โดนนะดิอืม ตีไม่โดน ว่าไงพ่นไฟ เย้ย เย้ยเย้ย อืม โอเคแล้วก็แล้วมันก็จะวนลูปไปแบบนี้ กลับเถอะเออกลับไป เยี่ยม อืมเวิร์บตีไม่โดนอืม อืมตีวืดอะดิอืม ตีวืดอะดิการโจมตีแค่นี้ เอ้ยวืดอะดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภเอ้ยเอ้ย เกือบโลภละ เออมาเลย อืมหวัดเสียว กลับเข้าไป อืม เอ้ยเย้ยไม่โดนเราก็วืดเหมือนกัน อืม เอ้ยเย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 ้ยพ่นไฟ กระโดดอีกแล้ว ไอ้พอเหอะท่านี้อ่ะท่านี้นายไม่มีประโยชน์อะไรหรอก มันไม่มีประโยชน์หรอกเฮ้ยด้านหลังมีซากมังกรซากตัวอะไรด้วยอืมกลับเข้าโรง เย้ยวืดอืม วืดอะดิอืม วืดอะดิ เย้ย ไม่วืดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอาให้ตายดิโอ้ไม่ตาย ตีได้ไหมตีบนกล่องนี่แหละโอ้เราเนี่ยแหละจะตาย เดี๋ยวกินยาก่อน กินดีไหมกินดีโอเค เออเหลือสองอัน เหลือบอสอีกสองสองที่ เอ้ยอย่านะ โอเคตายได้แล้วอืมเรียบร้อยระเบิด เอาร้องเพลงเออเอาไปแล้วไปสวรรค์แล้วไปสองคนเลย เยอะ ไอ้ที่ร้องเพลงนั่นน่าจะเป็นไอ้อีกตัวมั้งไอ้บอสอีกตัวที่ ที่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 ไอ้ตัวนี้มันมาเจอแล้วก็ร้องไห้อะที่เราไปสู้ ที่มันยิงปืนใหญ่ไง จำได้ละ โอเคไปต่อ แล้วก็จะเจอเพชร แล้วก็อีหลอบเดิมเลยแล้วก็ต้องตีเพชร เหลือเอาเอาเอาหมดแล้วเหรอ ให้ตีแค่นี้เอง ด่านต่อไปตัวนี้ทำไมเป็นสีน้ำตาล โอ้โห โยโยศพอะไรเต็มไปหมดเลยวะ เฮ้ย บินตามด้วยไม่ไม่สู้ด้วยเหรอโชว์ศพก่อน โอ้โหโอ้โหเป็น summoner เหรอเฮ้ยวุ่นวายวุ่นวาย วุ่นวายมาก เฮ้ย อืมวุ่นวายเหรอ ในดงนี้โอ้โหโอ้โหวุ่นวายวุ่นวายมาก โอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรวุ่นวาย ไอ้ทำไมมันวุ่นวาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้านะบ้าไปแล้ว โอ้ย โอ้โหโอ้โหวุ่นวายวุ่นวายสงครามวุ่นวาย แม่ง summon มาหมดเลย ครบทุกเผ่า อืมครบทุกชนชาติ มาหมดทุกชนชาติขอกินผลไม้ก่อน อืม แล้ววิ่งเร็วด้วยนะแต่ละตัวโอเคกินผลไม้แถวนี้เพิ่มเยอะ ก็โอเคอยู่อืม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 ทีละตัว ทีละตัวทีละตัวทีละตัว โอ้โหวุ่นวายมากวุ่นวายมาก กินกล้วยกินกล้วยโอเค มาอีกแล้วอีกชุดหนึ่งโอ้ชุดนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้มีตัวใหญ่ด้วยเอ้ย เอ้ย โอ้โหโอ้โหแม่งไม่ให้ลุกเลย เออเออดูมัน เฮ้ยมันตีกันมั่วซั่วแล้ว อืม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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วตัวกูอยู่ไหนวะเอออยู่ดิเออโอ้โหโอ้โห อืมอืมอืม อืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยแม่งแม่งสุดจริงสุดจริง สุดติงกระดิกแมว งัดคอไหมเฮ้ย งัดคอไหม เย้ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ย god โอ้ my god โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเหลือยาเหลือเหลือหนึ่งอัน โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่เนาะโอ้ย อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเริ่มตายแล้วเริ่มเริ่มพากันตายแล้วอืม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 เราต้องใจเย็นๆเอ้ยอย่าโยนดิ โอเคตายตายตาย กล้วยกล้วย อ่าแอปเปิลนะ เฮ้ยมันไม่อยู่ในระยะตีเลยอะ ไอเนี่ย ไอสีดำเนี่ย จะถอยทำไมวะเข้ามาบวกกันดิ อืม เออ เออ เออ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  มาคราวนี้แม่งมาสู้เองเลย อืมอืม เงยกระทืบกระทืบไงล้มก็กระทืบซ้ำล้มกระทืบซ้ำล้มกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำกระทืบจนเวลขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ ท่าอะไรอะถอดกระดูกเหรอ อืม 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 อืมเอ้ย มามามาสิมาสิ ข้าใช้วิธีบล็อกอืมบล็อกอืม บล็อก อ่าเป็นไงล่ะอืมเย้ยอืมเอ้ย อืมกระทืบกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำล้มไปดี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 อือ อืมคิดว่าเจ๋งเหรอ ไอ้ อืมกระทืบซ้ำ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 เออ อืมโล่กันอืมป้องกันอืมตีสวนคืนอืมกระทืบเอ้ยอืมงัดข้อเอ้า งัดแผลอืม โอ้โหกระจอกกว่าโลกน้องอีกอุ้ยท่าใหม่ท่ากระดูก อืม โอ้ยอืมอืมโล่ป้องกัน อืมอืม อืม เอ้ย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  เจอไฟหน่อยไหมล่ะ อืมกระทืบซ้ำอืม อืม อืม กระทืบซ้ำอืมเอ้ย เอ้ยอืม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 โอ้ยอืมอืมโล่โล่เมาส์อืมเอ้ยงัดข้อ กระทืบซ้ำเอ้ยโอ้ยใช้ skill รัวมาก โอ้ยอืมเย้ยจับโยนอืมอืมจับโยนกระทืบซ้ำ ตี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 อืม บล็อกได้อืมกระโทษกระทืบอืมกระโทษอะไรหรอเออ อืม อืมเอ้ยโกงมากอืมเออ อืม ยิงตีกลางอากาศ ตาย โกรธ โกรธโกรธมาก ไม่ได้อาวุธ อาวุธอะไรอ่ะ ว้าว ว้าว โอ้โหได้เกาะเจ็ด พลังสอง เมจิกสองอืม เฮ้ยเป็นดาบที่เท่มากเลยอ่ะ เอานี่ดีกว่า อ๋อโคตรอึดเลยแน่ดาบเนี่ย เสร็จแล้วก็ตี damage เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แตกแตก เอาไม่ต้องตีแตกก็ออกมาได้โอเค เออ เอ้ยจริงๆก็อยากกลับไปซื้อยาต่อเว้ยลิฟต์บาเทคโนโลยีอะไรกันนี่ นี่มันนวัตกรรมอะไรเอ้ยขึ้นมามืด เปิดไฟพังแล้วก็ต้องเจออะไรแน่เลย นี่ไงเพชรนี่ไง ที่ไอ้นี่มันขโมยไป อะไรอ่ะ โอ้ย โห อะไรครับอะไรเนี่ย หลบอย่างเดียวเหรอ แล้วต้องตีอะไรอ๋อตีได้ อ๋อตีตี โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละ เฮ้ยมันลงไม่พร้อมกันน่ะบ้าบอ อืมโอเคเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ แต่มันลงไม่พร้อมกันนะประเด็น โอเคแตกไปหนึ่งแตกหนึ่งไง เออที่มาของคำว่าแตกหนึ่งนี่ไงเพชรแตกหนึ่ง อืมแตกสอง แตกสาม อ่ามีการเล่นลิ้นเอ้ยตีไปโดน อ่าตีไปโดนเฮ้ย นั่งคุมอยู่ข้างบนสบายมากเลยนะ อ่า แตกหมด มาละลงมาละมีอะไรมีโล่ พลังโจมตีไกลสินะ ไว้ตีโล่ไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ไม่ตีไม่ได้เหรอ เฮ้ย เป็นสีแดงแล้ว ต้องตีให้แตกใช่ไหม เออ แป๊บหนึ่งแปลงร่างซะหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เข้าใจเลย เออแป๊บหนึ่งนะ เราตีเข้าได้แฮะ แต่ตอนเราตีเข้าเราเจ็บด้วย โอ้โห เฮ้ยเราต้องใช้ระยะไกลอีกแล้วเหรอ ไม่เอาหน้า เราเป็น berserker นะ อ๋อตีได้ตีได้ อืมเฮ้ย เอ้ยถี่มากเลยอ่ะ อืมโอเคได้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  อืมจุกทำไมเรา เฮ้ยมันจุกอะมันจุก อะไร เออกวนตีนแล้ว อืม โอ้ยโอ้ยสีแดง ว้าว คอมโบไปเกียร์อะไรกัน อ๋อ ถ้าสีแดงแปลว่ามันวีคใช่ไหม อืมมันวีคจริงด้วยสีแดง อืมตายแล้วระเบิดป๋องเอายังไม่ตาย ตัวอะไรวะเนี่ยกระโดดตีด้วยโอเค โอ้โหโอ้โห พองตัวมีการพองตัวแล้วอ๋ออ๋ออยู่ตรงเงา กระโดดตีแค่นี้ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากหรอกนะอืมมุกตื้นๆอืมแห้งเหมือนเดิม ว่าไงเอื้อโดนทับแล้ว ยาย ยาย ยายไม่บอกไม่กล่าวอะไรทั้งสิ้น แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย บ้าหน้าบ้าบ้าอือ แม่งเอ้ย โห ไม่ไหวแน่เลยไม่ไหวแน่เลย โอเคโอเคโอเคใช้สูตรขึ้นลงแบบนี้ โอ้ยด้านล่างนี่ก็หน้ามันใส่เหลือเกิน ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่คนนี่หว่า นี่คือความจริงสินะ โอเคขอโจมตีไอ้ตัวลูกน้องก่อน เฮ้ยมันเสกมาอีกเอ้ยอย่าเสกมาดิ อะไรวะ โอ้โหหมดแล้วหมดมุกแล้ว ยาก็ไม่มี เออ หมดมุกแล้วจ้า สู้แบบสุดชีวิตแล้ว หมดมุกแล้วอืมอืม หมดมุกแล้วเออ เฮ้ยพองตัวอีกรอบหนึ่งเฮ้ยมึงจะอืดเกินไปไหนวะ โอ้ย อืมทำไมมันจำนิดเดียวโอเคจบได้แล้ว เออดาบอย่าอย่าหยิบดาบ ยังไม่จบอีก โอ้ยเพื่อนยาก อะไรเนี่ย ดาบมันยิงได้ด้วยเหรอ ไอ้ดาบอะไรเนี่ย มันชอบทิ้งระยะห่างอะให้เราหลบอย่างเดียวเลย เออ ก็ไม่ค่อยจะอึดเท่าไหร่นะ มาดิ กระโดดตีได้ โอ้ยโอ้ย damage ไม่ค่อยแรง อืมไม่ค่อยแรงสินะ เงย เอ้ยอืม โอ้ท่าใหม่ คราวนี้ท่าหมุนติ้ว อืมท่าปืนไฟ แล้วก็อืม ท่าหมุนติ้ว เฮ้ยมึงจะหมุนทำไมหลายรอบเฮ้ยกูจะตายแล้ว เอื้อเอื้อตายแน่เลย โอ้โห ท่าไฟไหม้ โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้ยมันถี่เกินโอเคหลบหลบหลบ อืมโจมตี หลบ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  แล้วก็ อืมเนี่ยจะโจมตีมันไม่ได้อ่ะ เงย มันจู้เก่งมาก อืม เออระวังไอ้พลังไฟเนี่ยไว้ โอ้ย อ้า เอ้ยอัพต่อเลยนี่ โอ้โห โอ้โหไปไกลมาก โอเคเอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมในคลิปหน้าจะมาฆ่าบอสนี่แหละ บอสตัวสุดท้ายละแม่งหลายเวฟเกินโอ้โหแม่งเตรียมยาไม่พอนะ โอเคไปละบ๊ายบาย